เช้าวันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างอากาศดีเป็นพิเศษ ท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้มองแล้วรู้สึกโล่งใจ บวกกับลมพัดที่ผ่านมาอย่างเบาๆ ก็ยังทำให้รู้สึกสงบมากขึ้น บางทีแค่การได้ยืนมองสวนในตอนเช้า และเห็นแสงแดดค่อยๆส่องลงมาบนใบไม้ ก็ทำให้รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ส่วนวันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เราจะมาเก็บข้าวโพดอินทรีย์ไร้สารในสวน เอาไปต้มทานกันนะคะ แค่เดินออกมาในสวนเราก็มีอาหารมากมายเอาไว้ทานแล้วค่ะ ยิ่งตอนเช้าๆ มีกลิ่นหญ้ากลิ่นน้ำค้าง พอหายใจเข้าก็ยิ่งทำให้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ ข้าวโพดที่ปลูกเอาไว้ เรียงกันเป็นแถวสวยเลยค่ะ ออกแรงช่วยกันเก็บไม่นาน ก็ได้เท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ เอามารวมกันไว้ เตรียมย้ายใส่ตะกร้า แล้วเอากลับเข้าไปในครัวกันดีกว่าค่ะ ข้าวโพดวันนี้เป็นข้าวโพดฝักสีเหลืองนะคะ รสชาติหวานอร่อยกำลังดีเลยล่ะค่ะ ใครชอบข้าวโพดพลาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ช่วยกันเก็บใส่ตะกร้าแล้วเอาขึ้นรถ เพื่อย้ายกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เราจะได้เอาไปทำความสะอาดและนำไปต้มทานกัน ข้าวโพดที่ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี เป็นการปลูกข้าวโพดที่ค่อนข้างดูแลยากนะคะ ต้องใช้ดินที่ดี น้ำที่ดี แล้วค่อยๆปล่อยให้เขาเติบโตตามธรรมชาติ แต่ก็เป็นการรอคอยที่คุ้มค่าค่ะ เพราะเรามั่นใจได้ว่าเรากำลังพาสิ่งดีๆ เข้าสู่ร่างกาย พอลอกเปลือกข้าวโพดออกมาแล้วก็จะได้เห็นข้าวโพด ที่มีเม็ดเรียงสวย สีสันสดใส น่ารับประทาน แกะเสร็จแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ การล้างทำความสะอาดเราจะล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณ 1-2 น้ำค่ะ ค่อยๆล้าง ค่อยๆถูจนกว่าจะสะอาดดี แล้วนำขึ้นมาพักเอาไว้บนภาชนะที่มีรู ก่อนที่เราจะช่วยกันราดน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนี้ก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก็ถือว่าพร้อมเรียบร้อยสำหรับการนำไปต้มแล้วนะคะ การต้มข้าวโพดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเทข้าวโพดลงไปแบบนี้ ใช้เวลาต้มไม่นานมาก แค่ 20-25 นาที ก็สามารถเติมเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วตั้งต่ออีกสัก 10 นาที แล้วปิดไฟยกขึ้นได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเตาถ่านนะคะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการตักข้าวโพดขึ้นมาพักเอาไว้ให้เย็น แทนการปิดไฟค่ะ ข้าวโพดสดๆ ที่เพิ่งหักมาจากสวน เอามาต้มแบบนี้ มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ แถมเนื้อเม็ดก็ยังมีสีเหลืองนวล ส่วนรสชาติก็หอมหวานแบบธรรมชาติมากๆ นอกจากข้าวโพดวันนี้ในสำรับยังมีแกงคั่วส้มหน่อไม้ดอง ต้มกะปิผักรวม ผัดพริกมะพร้าว ผักสดไร้สาร ผักลวก และน้ำพริกกะปิค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในวันนี้ มีแต่ของอร่อย น่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะคะ ขอปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมกับบรรยากาศการทานข้าวโพดของพวกเราบ้านพรผู้สร้างนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบบรรยากาศสบายๆ และอาหารอร่อยๆไร้สาร ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจพรผู้สร้างเอาไว้ได้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย